วิ่งนิ่งเหมือนอย่างนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีบัดใช่เลย เครื่องเครื่องกลางกลางเหมือนเป็ดแม่เซ็งจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆวิ่งก็ไม่เคยไปถึงไหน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 รู้แล้วรู้ให้จริงอ่ะ วิ่งต้องวิ่ง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้มีกี่คนแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะคะ เพื่อนๆ ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้ถึง สองหมื่น ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะบอกกติกาวันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ โอเค หนึ่งหมื่นละ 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 โอเค ถึง สองหมื่น แล้วนะคะ สวัสดี สองหมื่น ทุกคนนะคะ ที่เข้ามา หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้นะคะ เราก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะคะ ก็ยังทันอยู่นะคะ เอาเป็นว่านะคะ สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมี อ่า กิจกรรมดีๆนะ ก็เป็นธรรมเนียมของกลุ่มเราที่เราจะมีกิจกรรมนะ ในการจัดเลี้ยงปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็น กินโต๊ะแชร์ หรือว่าปีใหม่ หรือว่าวันเกิดทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จทุกคนที่เกิด ก็คือมาเลี้ยงในวันนี้วันเดียวเลยนะคะ ก็ ก็คือเช่นเคยนะ ในการเลี้ยงของเรานั้นน่ะ ก็จะมีการจับฉลากของขวัญ ซึ่งหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาว่าจับฉลากของขวัญนี่มันเป็นยังไง อะไรกติกายังไง เพราะกติกาของเรามันเด็ดๆทุกปีเลยนะคะ ก็คือ ปีนี้ก็เด็ดเช่นกันนะคะ กว่าจะเคาะโจทย์ออกมาได้เนี่ยเป็นมติที่ประชุมของ อ่า กลุ่มเรานะคะ ก็ ก็ได้มา กลุ่มเรานะ ซึ่งตัดสินใจโดยกูคนเดียว แล้วกูก็คิดคนเดียวนะคะ โอเค ก็มาดูกันนะคะ งาน งาน อ๋อ แล้ว งานจัดวันที่ ยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สวัสดี สองหมื่นสามพัน คน โอ้โห เฉียด สามหมื่น ไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ กติกาของเรา เอาเลย เริ่มเลย กติกาของเรานะคะ ในการจับฉลากของขวัญนะคะ ก็ปีนี้ก็คือ ของรางวัลนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็คนที่จะมาร่วมจับฉลากของขวัญของเราเนี่ย ทุกคนนะ ก็ต้องฟังกติกาให้อย่างดี ถ้าใครแก้โจทย์ผิดนะคะ เราก็จะมีการปรับเงินรางวัล หรือว่า ให้เอาเข้ากลุ่ม หรือว่าเอาไปสำหรับเลี้ยงนะคะ กติกาของเราก็คือ นะคะ เราจะใช้กติกาโดยกันว่าใครที่อยู่ตำบลอะไรนะคะ ฟังนะคะ ฟังแล้วมีปากกาจดเลยนะคะ จด จดนะ จดและจำนะคะ ตำบลนะคะ ตำบลตามเลข เอ้ย ตามบัตรประชาชนนะ คุณอยู่ตำบลอะไร นะคะ อ่ะคะตำบลอะไรอ่ะแล้วเราก็จะทำไงเราจะเกี่ยวกับการจับของขวัญยังไงก็คือคุณอยู่สมมติว่าคุณอ่าอย่างฉันเนี่ยอยู่ตำบลสัมพะเนียงนะสัมพะเนียงสัมพะเนียงอ่ะสัมพะเนียงนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสัมพะเนียงโอเคอยู่ตำบลสัมพะเนียงแล้วเราก็มานับกันว่าสัมพะเนียงเนี่ยมีสระและพยัญชนะทั้งหมดกี่อันนะคะอันนี้เราก็นับได้มาแล้วนะคะ มาเนี่ย สามสอเสือสระอาพอพานสระอะสระเออย่างนี้นี่นี่นี่นั่นอ่ะโอเคนับมาแล้วได้สิบนะคะสัมพะเนียงมีสิบนะคะ โอเคสิบสระพยัญชนะแล้วก็อักษรก็คือเป็นของรางวัลสิบชิ้น สิบชิ้นไม่ต่ำกว่าสามร้อยเฮ้ยแล้วสิบชิ้นแค่นี้มันจบไหมมันไม่จบนะคะมันต้องเป็นของที่เริ่มต้นด้วย ด้วยอะไรแบบนี้นะคะเริ่มต้นด้วยสอเสือ สอเสือแล้วก็สอของของเริ่มต้นที่สอเสือนะ แล้วก็เริ่มต้นที่งองูนะเริ่มต้นถึงจะเป็นตัวท้ายแต่เอาเป็นเริ่มต้นนะอ่าอย่างเช่นสร้อยเสื้ออะไรอย่างนี้ได้หรือว่าจะเป็นอันนี้เป็นเงินเป็นงูเป็นง่ามง่ามเปียกง่ามแห้งอะไรก็ได้นะคะรวมมาแล้วสองอย่างเนี้ย ว่าจะเป็นอันนี้หกชิ้นอันนี้สี่ชิ้นก็ได้นะให้รวมให้ได้ ให้ได้สิบชิ้นตามที่เราตามที่เรานับนับไว้อะว่าได้ให้ได้สิบชิ้นนะรวมให้ได้สิบชิ้นแล้วก็ให้ได้ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทนะคะโอเค แบบนี้นะงงไหมเนี่ย จดนะจดนะมีปากกาจดนะ โอเค จดนะจดโอเค ก็สรุปจากที่กูพูดอ้อมไปอ้อมมาเมื่อกี้ก็คือ เอาของ จำนวนชิ้นตามสระและพยัญชนะของตำบลนะตำบลที่เราอยู่ แล้วก็ ตำบลที่เราอยู่แล้วก็อ่า ของที่ขึ้นต้นของตำบลเราชื่อตำบลของเรานะแล้วก็ ลงท้าย คำสระอักษรลงท้าย โอเค งงไหมเนี่ยถ้าถ้าคนอยู่ตำบลที่มีสระเอนำอะไรเงี้ยเราเราไม่เอานะถ้าอำเภอเอ้ยตำบลตำบล ตำบลเมืองม้าหรืออะไรเงี้ยเราก็เอามอม้านะเอามอม้าคำว่าเมืองแทนนะโอเคนะ แล้วเจอกันหากใครทำผิดกติกานะคะเราปรับเป็นเงินมูลค่าห้าร้อยบาทนะคะเข้างานฉลองเลี้ยงในวันนั้นเลยนะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่อดทนฟังกติกายาวเหยียดของเรานะคะอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งแล้วชุด นะคะชุดที่เราจะใส่ไปร่วมงานปาร์ตี้นั้นจะเป็นชุดแนวไหนชุดจังไดมันเป็นจังได นะคะปีที่แล้วก็ ก็หลายคนก็คงได้เห็นกันแล้วนะ เป็นธีมงานบวชลูกนะคะ ธีมบวชลูกก็คือแต่งชุดคนแก่ แต่ว่าปีนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็โหวตกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ก็มีหลายอย่าง แต่ก็มาลงตัวที่โคฟดารานะคะ อย่างเช่นเราเราจะแต่งตัวยังไงนะ เราก็ต้องหารูปดาราเป็น reference รูปดารามาหนึ่งรูปนะคะ แล้วเราก็แต่งตัวให้เหมือนกับเขาคนนั้น ดาราคนนั้น แต่งให้ดูออกนะว่าเป็นคนนั้นนะคะ อย่าแต่งมั่วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ อุ้ยแต่งนี่ออกมาแบบใส่เสื้อธรรมดาแล้วแบบ บอกว่าฉันหน้าเหมือนอ้ำอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ได้มีเสื้อผ้าหรืออะไรที่มันคล้ายคลึงอ้ำอีกิอับกากิริยาต่างๆที่เหมือนอ้ำอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ฉันเนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนใครเนี่ย เหมือนแต้วใช่ไหมโอเคก็เออแต่งตัวเป็นแต้วอย่างเงี้ยเสื้อหรือว่าอะไรเงี้ยก็คล้ายๆนะ เหมือนเนาะโอเคเหมือนนะ โอเค ชุดก็คือโครฟดารานะคะ หารูป reference ดาราหรือว่าคนดังมาหนึ่งคนนะจะเป็นลุงพลป้าแตนหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ให้ดูรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยฮะนี่มองแว็บแรกเอออีเหี้ยนี่คือแบบใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคโอเค ก็ขอให้ทุกคนทำตามกติกาด้วยอย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม อ่ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกที่นึงนะคะ แล้วก็ของขวัญอย่าลืมกติกา แล้วก็ไปกอดูข้างล่างนะคะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่อยู่ตามขึ้นขึ้นข้างล่างนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ